ครับ
รองสุบินเนี่ย เป็นคนหนองบัว
ครับ
พอถึงวัยทำงานทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างจังหวัดเราก็ไปกรุงเทพ
เข้าทำงานกรุงเทพ
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
ไปกรุงเทพอย่างเดียว
ครับ
ก็ไป มากรุงเทพแต่ว่าดันไปได้งานที่
สมุทรสาครครับ
<laughs> เดี๋ยวนะไอ้สมุทรสาครกับไอ้สมุทรสงครามเนี่ยผมปวดหัวทุกทีเลย
ก็ ก็ไป
อันไหนหน้าทุปลาทูหน้างอคองคอหักจังหวัดไหน
เอ่อน่าจะเป็นสมุทรสงครามครับ
<laughs> ผมก็จำไม่ได้
<laughs>
<laughs> ก็ไปทำงานอยู่ที่สมุทรสมุทรอะไรนะ
อ่าสมุทรสาคร
สาคร ทำอยู่กี่ปีฮะ
ไป ไปทำอยู่นั่นอยู่สองโรงงานนะครับ
โรงงานอะไรบ้าง
โรงงานวรพร
วรพร
การย้อมแถวมหาชัย
กับโรงงาน
แล้วก็อยู่จงสถิตแถวแสมดำ
อ๋ออ๋อสองโรงงานนี่หมายถึงว่าพออยู่โรงงานนี้บางทีก็ลาออกไปโรงงานนี้
ครับ
ลาออกโรงงานนี้ก็กลับไปโรงงานนี้อีก
ครับ
ไม่รู้จักโรงงานอื่นบ้างเหรอ
ก็กลับไปกลับมาอยู่โรงย้อมอะครับ สิบเอ็ดปีอยู่นั่น
<laughs> รู้จักอยู่สองโรงงานไม่ไปโรงงานอื่นเลย
<laughs> ครับ
ทำอยู่สิบเอ็ดปีแล้วก็รู้จักกับผอ.สายชน
ใช่ครับ
ที่นั่น
ครับ
ก็คือภรรยานี่แหละ
ท่านผอสายชนนี่ก็มาทำโรงย้อม
ปัจจุบัน
แต่เขาอยู่โรงทอ ส่วนตัวผมเองเนี่ย
ครับ
อยู่โรงย้อม
สาว สาวลงทอกับหนุ่มลงย้อม
ครับ
อ๋อตอนหลังก็เลยมาเป็นแต่งงานเป็นสามีภรรยากัน
ก็ ใช่ครับ
เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักคู่หนึ่งเลยนะ แล้ว ตอนตอนหลังก็ก็รู้จักกันที่เสร็จแล้วก็ ทำยังไงถึงมาเกี่ยวข้องกับนีโอไลฟ์ตอนไหนครับเห็นบอกว่าช่วงที่ทำงานโรงงานอยู่เนี่ย ก็แน่นอนอ่ะ
มี
ตังค์มันก็ไม่พอใช้หรอก
ใช่ครับ ก็ทำงานโรงงานเนี่ย รายได้ไม่พอกินพอใช้
ทำโอทีแล้วก็ยังได้ไม่เท่าไหร่
ครับ
ก็เลยดิ้นรน
ก็ ทนทำอยู่ตั้ง
เอาทนทำก่อน
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
ครับ อยู่ไปอยู่มาก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
อ่า แล้วชีวิตมาเปลี่ยนตอนไหน
ก็เลยมีญาติมา
ญาติญาติมาทำไมฮะ
แนะนำไปชวนไปเป็นตัวแทนประกันชีวิต
อ๋อ
ครับ
ญาติเขาคงรู้ว่าอยากจะมีรายได้เสริม
ครับ
เขาก็เลย ชวนไปขายประกัน
ชวนไปขายประกัน
คือเขาขายประกันอยู่แล้ว
ครับ ญาติมี ขายประกันหลายคน
ไปไหมครับ
ไปครับ
เพราะว่า
ต้องการอยาก
อยู่อยู่อย่างเดิมคงไม่ไหวแน่นะ
ไม่ไหว
ก็ไป
ตัดสินใจ
ไปสมัคร
ไปสมัคร
เป็นตัวแทนขายประกัน
ครับ
ขายได้ไหมครับ
ก็ขายได้
นี่นี่ลองไปหรือว่าผอสายชนด้วย
แรกๆอ่าลองเองไปครับ
อ๋อ ช่วงแรกก็ขายได้
ขายได้
เพราะเบี้ยปีแรกมันได้ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมได้เยอะ
ใช่ครับ ได้เยอะ
ก็มีรายได้เป็นเนื้อเป็นหนัง
ครับ
พอปีหลังๆ ชักจะหาลูกค้าไม่ค่อยได้
ก็น้อยลง <laughs> พอญาติ ทำญาติหมดแล้วก็
เนี่ยนะตอนไปขายประกันนี่ลาออกจากโรงงานยัง
ตัดสินใจลาออกเลยครับ
ไปอยู่ชัยภูมิไหมเหรอ
ครับ เพราะยังไงมันก็ไม่ไม่ไม่ดีขึ้น
คือคือรู้ว่าอยู่โรงงานยังไงก็ไม่มีทางที่จะไปถึงไหนได้
ครับ
ก็จนอยู่อย่างเดิมนั่นแหละ
ใช่
ตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้า
ฮะ ตัดสินใจลาออกเลย
ลาออกเลยไปขายประกัน
ในช่วงแรกก็รายได้ก็ก็เยอะอยู่
อืม
พอต่อมามันก็น้อยลง
อ๋อ
จนทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ครับ
แล้วเราจะไปทำอะไรกินล่ะทีนี้
ทีนี้พอดี
ตอนนี้ที่ว่านี่คือไปอยู่ที่บ้านที่ชัยภูมิ
ไปอยู่ที่ชัยภูมิก็ทำไร่ไปด้วย
ขายประกันไปด้วย
ขายประกันด้วยทำไร่ด้วย
ไปอยู่ที่บ้านนี่คือบ้านพ่อตา
ไร่ ใช่ครับ
บ้านของผอ.สายชน
ใช่ครับที่ชัยภูมิ
อ่า ครับ แล้วมาเกี่ยวกับนิวไลท์ตอนไหน
เสร็จแล้วเนี่ยก็ ท่านรองเสมอ ท่านรองนิพาพลพลเยี่ยมเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันเขามารู้จักกับพ่อตา
อ่า
ฮะ
อ๋อก็เลยไม่แนะนำ
ใช่ก็คุณแม่เนี่ยป่วย
แม่ใครฮะ
แม่ของรองเองครับ
อ๋อแม่แม่นี่อยู่ที่
อยู่หนองบัวลำพู
อ๋อแต่ว่าแม่นี่สุขภาพไม่ดี
ไม่ดี
เป็นเป็นอะไรมั่งฮะ
เป็นเบาหวาน
เบาหวานแล้วอะไรอีก
ความดัน
มันมันมาด้วยกันในพวกนี้
ใช่ครับแล้วก็แกปวดขาด้วย
แล้วอะไรอีก ปวดขาด้วยคนแก่ใช่ไหม
ตั้ง ตั้งยี่สิบกว่าปี
ปวดอยู่ยี่สิบกว่าปีโอ้โห
ใช่ครับทรมานดูตั้งเจ็ดสิบกว่าปีละ
เบาหวานความดันนี่มักจะมาด้วยกันในพวกนี้
ครับ
มันไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะมันเป็นธรรมดาของโลก
แกก็เลย มาแนะนำ บอกว่ามันมียาดี
ลองเสมอ
ลองเสมอกับรองนิพาพร
แนะนำ
ครับ
อ๋อว่ามี
มีผลิตภัณฑ์ดี
มีสินค้าดีอยู่เออ
สินค้าดี
ทานแล้วนี่ถ้าปัญหาที่แม่ที่มีปัญหาสุขภาพอยู่นี่น่าจะ
ต้องดีแน่ๆ
น่าจะดีขึ้นแน่
ครับ
สนใจ
ก็สนใจ อยากจะให้แม่
แสดงว่าลองเสมอแกอธิบายน่าจะเห็นภาพ
หายเจ็บหายป่วย ครับ ก็ตัดสินใจเข้าไป
ไปหาแม่
ไปดู
ออกไปดู
ที่ชัยภูมิ
ไปดูนิวไลท์ไปที่นิวไลท์ชัยภูมิก่อน
ใช่ครับ
ไปฟังประชุมไปดูผลิตภัณฑ์
ไปดูไปฟังเสร็จแล้วเนี่ย ก็เห็นว่าทุกคนที่เข้าไปเนี่ยคนก็เยอะ สอบถามเขาก็บอกว่ามันดี ก็เลยได้ตัดสินใจ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าไปถามถามหลายๆคน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจสมัคร
สมัคร
ซื้อสินค้าไหม
แล้วก็ซื้อสินค้าไปให้แม่
อ๋อ
ที่หนองบัวลำพูครับ
เป็นคนรักแม่นะเนี่ย
เห็นแกทรมาน แล้วระยะเวลาตั้งยี่สิบกว่าปี ครับก็เลย
ให้แม่ทาน
ให้แม่ทาน
ไปที่หนองบัวลำพูให้แม่ทานแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับอาการที่ท่านปวดขา
ดีขึ้นยังไงปกติแม่เดินได้ไหม
ก็ไม่ไม่
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้อะครับ
คือเดินอาจจะได้นิดหน่อย
ครับ
ใกล้ๆ
อาการคนแก่แล้วปวดขาแล้ว
เออโอ้เป็นมายี่สิบกว่าปี
เป็นทั้งเบาหวานด้วยครับ
ความดันนี่ต่างหาก
พอแม่ได้ทานเนี่ยครับ อาการแกก็เริ่มดีขึ้น อาการปวดขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่า
น้อยลง
อาการ
หมายถึง
ก็เป็นปกติ
ถึงปัจจุบันปัจจุบันนี่เป็นปกติแต่ช่วงแรกๆนี่หมายถึงว่าเดินไม่ค่อยได้ก็เดินได้ดีขึ้น
ทานมาระยะหนึ่ง ปกติ ครับดีขึ้น
เดินได้เยอะขึ้น
เดินได้เยอะขึ้นเดินได้ดีขึ้น
อ๋อ
ส่วนเบาหวานที่ความดันเบาหวานเนี่ย ก็ถือว่า
ลดลงไหม
คุณหมอเริ่ม
ไปตรวจ
ที่จะลดไปตรวจคุณหมอเริ่มที่จะ
อ๋อ เห็นว่ามันลดลงนะ
ลด ยาลง
อ๋อ
จากโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็เลยให้แม่ทานต่อเนื่องอะ
ให้แม่ทานต่อเนื่อง
แล้วมาทำเป็นธุรกิจตอนไหนฮะไม่เคยทำขายตรงมาก่อนนี่ไง
ก็ ไม่เคย ครับหลังจากที่
อืม
มีความมั่นใจว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ที่แม่ใช้อ่ะ
ครับ
มันเห็นผลจริงๆนะเพราะเกิดจากคุณแม่ที่ได้ใช้แล้วเกิดความมั่นใจ
ครับ อืม อืม
ก็เลยกลับเข้ามาศึกษา แผนการตลาด
อ๋อที่ชัยภูมิ
เรื่องของรายได้
ก็ทำยังไงมันเป็นยังไง
ครับ มันเป็นยังไง
จ่ายกันยังไงรับเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ มาฟังครั้งแรกมันยังไม่เข้าใจ
ครั้งแรกมันจะงงทุกคนแหละฮะ
ได้ยินแต่ว่ามีรายได้
ใครเข้าใจนี่แปลว่าแปลว่าคนนั้นไม่ปกติ
ครับ
<laughs> จริงๆฮะ
ก็เลยย้อนกลับมา สนใจเรื่องธุรกิจ
ครับ
นะก็เลยมาศึกษา
อืม
แล้วก็ทำธุรกิจ ต่อเนื่องมา
ก็ทำตามระบบเลยนะ
ทำตามระบบ
ทำตามระบบทุกอย่าง
ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยนะครับ ทำ Neo Life เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีระบบให้อยู่แล้ว
อืม
เราก็ไม่ใช่เป็นคนเก่งแล้วไม่เคยทำมาก่อน
เออ
แต่ว่าเข้ามาศึกษาเนี่ยระบบบริษัท
อืม
มีให้ทุกอย่างนะ
แล้วก็เริ่มทำต่อเนื่องก็เริ่มมีรายได้
ครับ
ปีไหนตอนมาเริ่มทำ
เริ่มทำก็เข้ามาปีสี่เก้าแต่เริ่มทำเนี่ยก็ปีห้าศูนย์
อ๋อ
นะศึกษา
ต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน
สี่เก้านี่ปลายปีแล้ว
เออ
ครับ
รายได้ก็เริ่มเยอะตอนทำโรงงาน ตอนทำโรงงานเนี่ยนะมีอะไรติดตัวเหลือมามั่ง นอกจากภรรยาคนหนึ่ง
ก็รู้สึกจะมี มีรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งครับ
มีมอเตอร์ไซค์ห่าง เขาเรียกอะไรนะภาษาอีสานเลย
ครับ มอมอเตอร์ไซค์ห่าง
มอเตอร์ไซค์ห่างนะผมก็พูดไปกันถูก มอเตอร์ไซค์เก่าๆอ่ะพูดง่าย
<laughs> ครับเก่าๆคันหนึ่งที่ที่ติดตัวไป
ๆเหลือเป็นสมบัติมา
ครับ
ตอนนี้ โอ้โหชีวิตคนละเรื่องเลยดิ
เปลี่ยน
ตอนนี้เห็นบอกว่าอะไรนะ มีรถกี่คันนะ
มีรถสองคันครับ มีรถวีโก้คันหนึ่งแล้วก็โตโยต้าฟอร์จูเนอร์
อืม อ่า
ราคาล้านกว่าบาทหนึ่งคัน
อืม อืม
ครับแล้วก็ได้สร้างบ้าน
ครับ
หลังที่สอง
สร้างบ้าน หลังที่สอง
ก็ ยังไม่เสร็จครับประมาณล้านกว่าบาท
อ่า ครับ
แล้วก็ได้
ซื้อไปไปซื้อบ้านเดียวอีกต่างหากอีก
ซื้อบ้านที่ชัยภูมิอีกครับ
อืม
ราคาก็ประมาณสามล้านบาท
ครับ
เพิ่งซื้อเร็วๆนี้ครับ
เออยอดเยี่ยมมากเลยฉลองตำแหน่งใหม่
ครับแล้วก็มีเงินสดฝาก
ฝากธนาคารแล้วก็มีอะไรนะ
ธนาคาร
ไปเที่ยวต่างประเทศเป็นว่าเล่น
แล้วก็ โอ้ไปสิบสิบกว่า
สิบกว่าประเทศแล้ว
ประเทศแล้ว
สามสี่ปีมานี่นะฮะ
ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นชีวิตที่เปลี่ยนไปจริงๆเลย
ครับ
ไม่ต้องไปนั่ง ทุกข์เราว่าจะหาเงินที่ไหนมาใช้แม่จะเอาอะไรกิน
ครับก็ถือว่า ชีวิตเปลี่ยนไป
อืม
นิวไลท์เนี่ยให้ได้จริงๆครับ
ครับ
ได้ทุกอย่างที่เรา ไม่เคยคิดว่าจะได้
ตอนนี้แม่ยังอยู่หนองบัวลำพูป่ะ
แต่มาทำอย่างนี้ อยู่ครับแข็งแรงทุกทุกวันนี้
ทุกวันเนี้ยนะ
เจ็ดสิบกว่าปีแล้วแข็งแรงครับ
โอ้โห
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ก็ยังได้เลย จริงครับ คนที่บ้านยังยังแปลกใจเลยว่าคุณแม่
จากที่เดินไม่ค่อยได้นี่นะ
ครับใช่
เป็นปวดเข่าเนี่ยนะ
อ่ะ
ทุกวันนี้ปั่นจักรยาน
ใช่
โอ้แม่ซิ่งจักรยานได้เลยเหรอ
ได้ครับแข็งแรงมากเลย
โอ้ เออนะ อันนี้มันเป็นเรื่องของอาหารนะ
ครับ
เป็นเรื่องของเขาเรียกอาหารเสริมนี่มันเป็นอาจจะมันไม่ใช่ยานะ
ช่วยได้
แต่บางทีชาวบ้านชอบเรียกยาว่า
ใช่ครับ
เขาเรียกแบบภาษาชาวบ้านน่ะไอ้ไอ้นั่นเราไปถือก็ไม่ได้นะแต่ว่าอาหารเสริมนี่มันไปช่วยเติมในส่วนที่ร่างกายมันขาดไงฮะ
ครับ
นี่ผู้จัดการรัชนีกรเนี่ย เป็นชาวจังหวัดเลยนะ
จังหวัดเลยค่ะ
นี่ก็บอกเห็นมีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เดิมทำงานเกี่ยวกับอะไร
ทำงานโรงงานผ้าขนหนูค่ะ
โรงงานผลิตผ้าขนหนู
ใช่ค่ะ
ผ้าขนหนูที่เรามาเช็ดหน้าเช็ดตัวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหขี้ฝุ่นมัน
คนเยอะมาก
ฝุ่นมัน เล็กแบบกี่ไมครอนเนี่ยเขาเรียกภาษาภาษาเนี่ยมันเป็นไมครอนใช่ไหมที่เขาวัดฝุ่น
ครับ
ค่ะ
ฝุ่นมันเยอะมากนะ
ค่ะ
มันไม่มีผ้าปิดผ้าอะไรเหรอ
ก็มีค่ะ
แต่เอาไม่ค่อยอยู่
แต่ว่าไม่ค่อยอยู่ค่ะ
หรือเผลอๆบางทีเราก็ไปดึงผ้าออก
ใช่ค่ะ
แล้วฝุ่นนี่มันลอยไปในอากาศไปไกลด้วยนะ
ค่ะ
แถวบ้านเดิมผมเคยมีโรงงานอยู่ใกล้โรงงานอ๋อ ต้องย้าย ไม่ไหวขนาดเราไม่ได้ทำงานโรงงาน
ค่ะ
แล้วมันไปมีผลอะไรฮะ
ก็ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้
ค่ะ ไอจาม แล้วก็เป็นไข้ออดๆแอดๆใช่ค่ะ
ร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะพูดง่ายๆอันนี้หน่อยก็จะป่วยอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อืม ทำงานโรงงานป่วยพอป่วยมากขึ้นก็ ต้องออกเขาให้ออกเลยต้องลาออก
ต้องลาออก เพราะว่าทำงานไม่ไหวค่ะ
ถ้าเราไม่ลาออกเขาก็ให้ออกเองนะ
ค่ะ
ก็ไล่ออก
เพราะว่าเราหยุดบ่อย
เอาหยุดบ่อย
ค่ะ
เดี๋ยวก็ให้ออกเดี๋ยวก็ไล่ออกเองใช่ไหมเราก็เลยลาออกไปก่อน
ครับ
ค่ะ ลาออกกลับไปอยู่บ้านค่ะ
ไปอยู่บ้าน ไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็นอนป่วยรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน
แฟนให้ออกไปอยู่บ้าน
ค่ะ
แฟนก็ทำงานคนเดียวไป
ค่ะ
นอนป่วยรักษาไปป่วยนี่คือไปกินยา รักษาตัวคือไปกินยา
ค่ะ ก็ไปหาหมอที่คลินิกที่จังหวัดเลย
หายไหม ดีไหม
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ก็ยังเป็นอยู่อย่างเดิม
ใช่ค่ะ
พอหมดฤทธิ์ยาก็จาม
ค่ะ หมดฤทธิ์ยาก็จามแล้วก็กลับไปหาหมอใหม่
ก็จะวนไปหาหมอ
ค่ะ
อยู่อย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วมาเกี่ยวกับนีโอไลท์ได้ยังไง
ก็เลยมีคุณน้าแนะนำให้ไปดูผลิตภัณฑ์ของบริษัทนีโอไลฟ์ค่ะ
น้าเขารู้จักนีโอไลท์
น้าเขารู้จักบริษัทนีโอไลฟ์เพราะเขาเคยไปฟังโครงการค่ะ
เป็นสมาชิก อ๋อเขาบอกน้าเขารู้ว่ามีสินค้าดีอยู่
ใช่ค่ะ
เราบอกเป็นแบบเนี้ยลองไปดูที่นีโอไลท์สิ
ค่ะ น้าก็เลยแนะนำให้ไปดูค่ะ
ที่นีโอไลท์เลยใช่ไหมที่จังหวัดเลยใช่ไหม
ค่ะ ที่จังหวัดเลยค่ะ
ไปดู ไปดูแล้วเป็นไง
พอไปดูแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ถามคนที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์มาก่อนนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์มาดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
คือตัดสินใจซื้อมาใช้ดู
ใช่ค่ะ
เพราะอยากหาอยากอยากไม่อยากเป็นภูมิแพ้ละใครจะไปอยากเป็นภูมิแพ้ละมันทรมาน
ค่ะ ค่ะ อยากแข็งแรงแล้วก็อยากมีรายได้
เออก็เลยสมัครและซื้อมาทาน
ใช่ค่ะ
ทานใหม่ๆเป็นยังไง
ทานใหม่ๆก็ เหมือนว่าจะไม่เห็นผลค่ะ เหมือนว่าจะไม่ดีนะคะแต่ว่าพอทานติดต่อกันประมาณ
อ่า
สองถึงสาม อาทิตย์ค่ะ
ฮะ
ก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น มีเรี่ยวมีแรงขึ้น
ไม่ค่อยจาม
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยจาม ไม่ค่อยไอเหมือนแต่ก่อน
ใช่มันต้องทานต่อเนื่องอะ
ค่ะ
ป่วยมาตั้งกี่ปีอยู่จะมาทานสองสามเม็ดแล้วจะให้มันดีขึ้นได้ไง
ครับ
ใช่ค่ะ
นะ บางคนแม่ใจร้อนไม่ทานไปสามวันเลยไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เป็นมาตั้งสิบปีแล้วจะให้มันดีขึ้นเดี๋ยวนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะ
ค่ะ
มันมันต้องต่อเนื่องนะมันต้องสั่งสม
ใช้เวลา
จริงเวลามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วพูดถึงนะเนี่ยแค่สามอาทิตย์ก็รู้เรื่องแล้วนี่ใช่ไหม
ฟื้นฟู
ค่ะ
อืมบางคนใจร้อน แล้วพอพอทานไปก็เริ่มเออตอนแรกๆก็มันก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยใช่ไหมก็ยังจามอยู่
ค่ะใช่ ค่ะ
ก็ทานต่อเนื่องไป
ก็ทานให้ต่อเนื่อง
ประมาณสักสองสามอาทิตย์ก็เริ่มเริ่มเห็นว่ามันมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ปัจจุบันนี้ก็เห็นว่าไม่เป็นไรแล้วนะ
เป็นปกติแล้วค่ะ
ไม่จามไม่อะไรแล้ว
ไม่ค่ะ
ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
พอเจออย่างนี้ก็ตอนตอนที่ซื้อไปทานใหม่ๆนี้ไม่ยังไม่ได้สนใจเรื่องธุรกิจ
ไม่สนใจเลยค่ะ ขอให้แต่สุขภาพดีขึ้น
เออ แล้วมาทำตอนไหน
พอร่างกายตัวเองดีขึ้น ก็เลยเข้าไปฟังเรื่องแผนการตลาดของบริษัท นีโอไลฟ์ใหม่ค่ะ
เออ นี่เหมือนเหมือนลองลองสุบินเลยนะ
ครับ
ตอนที่เอาไปให้แม่ทานยังไม่ได้ทำ
ยังครับ
ตอนนั้นคิดแต่เรื่องว่าเฮ้ยแม่ทานแล้วถ้าดีขึ้นนะ
ก็
ดีใจแล้ว
ก็หลังจากที่มั่นใจอ่ะ มีความเชื่อว่า
เออ
แล้วก็เห็นผลเนี่ย ถึงได้ตัดสินใจ
ไปศึกษา
นะเป็นเป็นหลักสำคัญจริงๆตรงนี้
นี่นี่ก็เป็นกับตัวเอง
ครับ
พอดีขึ้นเออ
เจอด้วยตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยลองไปศึกษาดู
ค่ะ
ศึกษาตอนนี้สนใจอยากจะให้มันเป็นธุรกิจใช่ไหมเพราะงานก็ไม่มีไม่ได้ทำอะไรอยู่นะ
ค่ะไม่มีงานแล้วก็ไม่มีรายได้ด้วยค่ะ
ก็เลยแล้วก็เลยไปทำเป็นธุรกิจ
ทำเป็นธุรกิจค่ะ
เริ่มเรียนรู้
ค่ะ
เรียนรู้แล้วไม่เคยทำขายตรงมา
ไม่เคยเลยค่ะ
ทำได้
ทำได้เพราะศึกษาตามระบบของบริษัทที่วางไว้ค่ะ
เออนี่ผมสังเกตอย่าง มีหลายคนมาทำแล้วไม่สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ได้
ทำ